เกตรงนี้ไอ้ดาวตรงนี้ด้วย อย่าไปอีก
ไม่มีอะไรมากแค่
ถอยหลังไปอีก
ไม่มีอะไรมากนะคะจะบอกว่ารักผัว
จะบอกว่า ว่า รักผัวค่ะ
เฮ้ย เขาจะถ่ายรูปอีห่า
รักมากค่ะรักผัวค่ะ
ไม่ใช่
เขาจะถ่ายรูป
รักผัวค่ะ
ค่ะรักผัวค่ะอันนี้อันนี้ผัวคุณแต่
อันนี้
เขาไม่ได้จะถ่ายร
อันนี้รักรักผัว
อันนี้อะไรเนี่ย
ูป เขาอัดวิดีโอเขาลง YouTube
ผัวก็ไม่ใช่
รักผัวค่ะรักมากเลย ค่ะ
no no ค่ะอันนี้อันนี้คือผัวหนูค่ะอ่ะผัว
นี่เหรอผัว
ผัวเมียค่ะ
ผัวแม่เนอะ
เอ้ย
รักผัวค่ะ
รักผัวค่ะ
เอ้า
ในในตัวในผัวตัวในเมียแน่วะ
คนไหน คนไหนผัวคนไหนเป็นเมีย
รักค่ะ เอากันทุกวัน
เย้
ทุกคืนค่ะ
ค่ะทุกเวลาค่ะ
ในผัวแกแอมมี่ในผัวแก ในผัวแก
เดี๋ยวจะเปิดผัวให้ดูภายหน้านะคะ
ทุกชั่วโมงค่ะงั้นคืนนี้ฝันดีนะคะ
คืนนี้ ลองดูดิ
สุเรศอย่าดู
คน คน
พอแล้ว พอแล้วปิด
คนนี้คนนี้ชื่อเก๋ค่ะ
ดาวนะ
คนนี้
อีดาวอะ
คนนี้ชื่อแตน คนนี้ คนนี้ชื่อหนิงค่ะ
ติดต่อนางแบบได้ที่นี่นะคะ
คนนี้นะ คนนี้ชื่อน้ำเย็นค่ะ
ขอบคุณเอ็ดนี้
เย็นเย็น
อายค่ะ อายไม่กล้าให้มองนะ
ได้ค่ะ
ฮัลโหล อันนี้เราอยู่โรงเรียนสังขานะค
โอ้ยอะไรนะนั่นตัวอะไรก็ไม่รู้น่ะ
อันนี้ตากล้องค่ะอัน
ะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้
นี้ตากล้อง
นี่ไง
เปิดดูแล้วทำไมไม่โหลด Socialcam
แค่นี้เหรอ
อย่าดูด้วยนะด้วยอย่าดูด้วยเอาไว้ไปแต่งก่อนแล้วกันให้ดู
ไม่อยากเห็นสภาพความเป็น
ยามาดูดิ
มันชื่ออะไร
จริง
Socialcam เอาเงียบจัง
พอเหอะ
เนี่ยก็
จบแล้วค่ะ
แอบถ่ายตะหลิวดีกว่า
ไหนไหนไหน
ตอนนี้เราก็จะไปดูคนบ้านเอิ้นมานะคะ ตอนนี้ นางเดินกลับไปแล้วค่ะ
เดินมาแล้วก็ยูเทิร์นกลับมาแล้วเรียบร้อย
เราจะแอบถ่ายคนนะคะ ฮัลโหล ทำไมเงียบจัง
มาอีกแล้วดาวนาจับเลย
เร็วๆ เดี๋ยวลง YouTube ให้ เอาแบบตลกตลกดิ
ตลกไม่เป็นก็พอดีว่า
อีประเสริฐมึงก็อย่าเอฟซี
ฉันน่ะคือ
สวัสดีครับดิฉัน
นางงาม
นุ่นดาวข้างหลัง
สวัสดีค่ะ เอาไอ้หนู
เดี๋ยวมันทึกเลยมันทึกกับไอ้ดาวมันวิ่งอ่ะ
ไอ้เร็ว
เดี๋ยววันที่เกิดมันมันทึกเลย
เร็วขึ้น
เดี๋ยวมันจะไม่ได้มันทึกหรอก
เออ เดี๋ยวมันยาวนะนี่